เชื่อว่าหลังจากจบเกมที่ไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียไปเมื่อวานนี้นะคะ หลายๆคนโดยเฉพาะแฟนบอลค่ะ น่าจะจำฟู่หมิงผู้ตัดสินในเกมได้เป็นอย่างดีค่ะ วันนี้หนึ่งนาทีมีเฮก็เลยรวบรวมผลงานของผู้ตัดสินคนนี้มาให้ดูจะได้จำให้แม่นๆเลยค่ะ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดยยาดมตราโป๊ยเซียน หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ไปดูวีรกรรมของกรรมการเจ้ากรรม ฟู่หมิงจากจีนที่ทำให้ฟุตบอลไทยน้ำตาตกมาถึงสองครั้งสองครา ครั้งแรกกับเกมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเก้า รอบคัดเลือกไทยกับเกาหลีใต้ จังหวะนี้แฮนด์บอลเต็มๆดูสิครับแต่สุดท้ายไม่เป่าแฮนด์บอลปล่อยให้ผู้เล่นเกาหลีใต้หลุดเข้าไปทำประตูชัย ต่อมาล่าสุดเป่าจุดโทษหน้ากังขาพาซาอุดิอาระเบียเฉือนชนะไทยไปแบบเจ็บแสบหนึ่งประตูต่อศูนย์กับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย โอ้โหพี่ฟูก็พี่เล่นเป่าแบบเนี้ยสมควรละที่รามิเรสเคยฉุนจัดเกือบวิ่งไปอัดฟู่หมิงหลังจากที่เขานั้นไล่รามิเรสออกแบบหน้ากังขาและนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ